กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Chanel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
โอ้คลิปนี้มาเยอะนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้อยู่กันที่บ้านอาจารย์วินัยนะครับ มาพร้อมสายฝนเลยครับผม ฝนแรกของปี68นะครับประจำวันนี้ก็ อยู่กันที่ วันที่6นะวันนี้นะครับ6มีนาปี68ชุ่มฉ่ำเลยพี่น้อง ลุยเลยไหม เอายังอาจารย์ พร้อมยัง
ครับ
อ่ะสวัสดีด้วยครับผม
ครับ
เอาตรงไหนกันดี เก็บตรงไหนก่อนมา
ดอก15
ครับผม
น่าจะดอกนอกนะครับนี่
โอ้
แต่สภาพเหมือนยกภาพมาใหม่ครับ
ครับผม เท่าไหร่ดีตัวนี้
ดอกละ1,400ครับ
มีกี่ดอก
มี2ดอกครับ
มี2ดอก
ยกมาสวยมาก
โอ้นี่
ยกกระดาษใหม่
15 นิ้ว
ครับหนักๆเลยน่าจะ104นะครับ
โครงหล่อ ครับ
โครงหล่อ
แล้วก็ตัวนี้กี่นิ้วนี่
ดอกละ1,400อันนี้10 นิ้วครับ
ดอกบีด
ดอกเบดดอกรถ4 โอห์ม
เท่าไหร่ดีตัวนี้
อันนี้ได้คู่ละ2,000ครับ
2,000 ถ้วน
ครับดอกสภาพดีดอก ยี่ห้อน่าจะดอกนอกเหมือนกันนะ อ่านว่าอะไรเนี่ยเชอร์วิ
โอ้เอา
นเวก้า
มีอยู่คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งครับ10 นิ้วแม่เหล็กน่าจะเกือบสองก้อน
สวยๆเลย ครับเอานี่ power รถยนต์
เอ็มรถ
โอ้สวยเลย
เดิมๆเลย1,000 วัตต์ขับ10 นิ้วฟังในรถ 1,300ครับ
1,300 บาท
ครับขับซับพระดีขับซับ
โอ้12 นิ้วนี่ของใครนี่ มีเจ้าของยัง
อันนี้
โอ้เดิมสวยเลย
ดอกละ500ครับ
ใหม่มาเลย
ใหม่ๆอยู่ ใหม่ๆเดิมๆครับ
12 นิ้ว มีอยู่2 ดอก
NP มี2ครับ
นี่เอานี่ งานช่างบ่
งานช่าง
PV 13
อะไรนะซาก เหมือนเขารื้อมาแล้วนะหรือเจ้าของถอดเอหรือเปล่า
อ๋อ นี่อ่ะไม่รู้นะแต่อะไรก็ยังอยู่นะเนี่ย
อะไรยังอยู่นะครับ
อ่ะเป็นตัวนี้อันนี้เท่าไหร่ดี
1,000ครับ
พันท้วน
ครับ
แล้วตัว
น่าจะของดีอ่ะ อันนี้ 1,000ตัวล่าง
ตัวล่างนี่ล่ะ ตัวล่าง NPE 350 วัตต์
อันนี้ยังโอ้หนักเลยอันนี้แกะยังไม่แกะฝา
เปิดติดไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดไม่ติดครับ
เปิดไม่ติด
ใช่
สายช่างบ่
ตีเป็นสายช่างเลยครับ
ครับ เอา
เอาจานบินนี่ดิ
อันนี้เป็นจานบินนะ ข้างละ3ตัว
ครับน่าจะเบอร์เคแต่ไม่รู้เคอะไร มันนูนๆขึ้น
เอาใส่ช่างมา
อันนี้สายช่างเลย1,200
1,200 บาท
เปิดไม่ติด
เอา นี่ใหม่กริบเลยนี่ โอ้เดี๋ยวบอกว่าไม่เชื่อว่าของใหม่
เจ้าของยังไม่ใช้งานครับ
เป็น JBL
JBL M 500นี่
กี่ channel นี่
ติ๊กเกอร์ยังไม่ขาดยังไม่ใช้งาน
โอ้ยเอา
2 channel ครับน่าจะข้างละ200วัตต์250วัตต์ประมาณเนี้ยเดาๆดูนะ ฝั่งในบ้านอันนี้
ขับเหลมเอา
2,000 ครับ
2,000 ถ้วน
2,000 ถ้วนสภาพยังไม่ใช้งานเลย
ครับผม
นี่กล่องครบ
มาฝั่งนี้ก่อนนี่เก็บ power เลยมา นี่ตรงนี้ก่อนนะนี่
อันนี้ปรีไม้500ครับ
500 บาท
ครับผม
ส่วนตัวนี้ power
อันนี้ก็ ผมแกะออกจากกล่องเหมือนกัน กล่องอยู่แถวนี้แหละ
อันนี้เป็นของ Hot Rock
ครับต้องมีครับน่าจะโดนคนส่งโยนมั้ง ฟิวมันหลวมแต่เปิดได้ใช้งานได้
อ๋อ เท่าไหร่ดีตัวนี้150 วัตต์
1,100
150 วัตต์คูณ2
ครับ
โอ้ 1,100
300 วัตต์ขาย1,100สภาพ เหมือนมือหนึ่งอ่ะ
12 คันละ2เลยนะ
ครับผม
นี่ power M GM
อันนี้
แน่นๆเลย
2,000 วัตต์ อันนี้ลูกจองเฉยเนี่ยอันนี้ผมจำได้อยู่ ไฟแถว3 เมตรแถวล่างอ่ะไม่ขึ้น
ครับ
นอกนั้นปกติ
ครับเท่าไหร่ดีตัวนี้
4,900 ครับ
4,900 บาท
ครับน่าจะ 2,000 วัตต์ ข้างละ10คู่
เอานี่โกซีรีส์ยังอยู่นะ
โกซูรี่เดิมๆเลยตัวนี้
ครับ
แกะ นี่จานบิน
600
600A 6,500 ครับ
6,500 บาท
ครับอันนี้ใช้ได้ปกติทุกอย่างเลยตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้
ประกอบเนี่ยผมจำไม่ได้
โอ้แน่นๆเลยหม้อแปลงใหญ่มากพี่น้อง
เก็บให้ดูเลย ข้างละ6คู่ PR
ครับ
หนักอยู่ตัวนี้
สวยเลยเอาตัวนี้เท่าไหร่ดี
4,000 ครับ
เอา 4,000 บ่
ครับประกอบ 1,200 วัตต์ แปลงหนัก
เอา หนักๆไปเลย มานี่ตัวนี้
วันนี้นะความ
อันนี้นี่ซิงค์แบบสวยงาม
ครับอันนี้
อันนี้เท่าไหร่ดี
เท่ากันเลยครับ 4,000
4,000 ถ้วน
ครับอันนี้ข้างละ6 คู่เหมือนกัน
ข้างละ6คู่
ใช่ครับ
จัดให้เลย
ครับราคาเท่ากันเลย 4,000
เอาเก็บไป
ตรงไหนอยู่
ตัวล่างครับผม Modify
อันนี้ก็ข้างละ6คู่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้
เท่าไหร่ดี
3,500
3,500 บาท
ครับผม
เอาแค่นี้พอ
ใช้งานได้ปกติตัวนี้
โอ้อันนี้ขับ18ได้เลยนะเนี่ย
18ปั๊มข้างละ2ได้เลยนี่รัวราคา3,500 4,000
3,000 4,000นี่
สำหรับโครงปั๊มทั่วไป
ครับเอาครอสซาเบส
800ครับ
800 บาท
ครับผม3ทาง
แล้วก็ไม่
อันนี้สายช่างครับเอา500พร้อมกล่องไปเลย ผมลืมเอาไม้มา เครื่องใช้ได้เพื่อให้ใครมีตัวใหม่
ครับ มิวสิกไฟโค้งครับผม
นี่ 3,900 ครับ
โอ้ราคา ตัวนี้นี่ขับ 15ขับ18ได้เลยนะนี่
อันนี้ได้ 3,000 ครับนี่
เอาแล้วก็กล่องไหมตัวนี้
ตอนนี้คือเขาแปลงมา ครับปกติจะเป็นจานบิน
ครับ อันนี้กล่องใช่ไหม
อันนี้กล่องเปล่า เครื่องไปแล้ว 2,000 ครับ
2,000 ถ้วน B 3,000
ใช่ใช่ มีหม้อแปลงมีอุปกรณ์
อันนี้เหลือแต่กล่องนะ แล้วก็ตัวล่างของนอก
อันนี้ก็ 1,200 วัตต์เหมือนกันครับนี่ นี่หม้อแปลง2ลูกเลยตัวนี้
โอ้โห ขาวจั่วเลยเท่าไหร่ดีตัวนี้
ใช่ 3,000 ครับ
3,000 ถ้วน
ครับข้างละ600 วัตต์ประมาณโดยประมาณ
โอ้ราคานี่
ครับครับโครงปั๊มได้18ได้
เราเลย
ใช่ครับ 1,200 วัตต์เท่
เอา อินทนนท์
รอ
18 นิ้ว
มีตำหนิ เดิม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 มีสีครับเดิมเดิมแบบนี้
เดิมแบบนี้นะครับ
เดิมแบบนี้ เดิมแบบนี้มี4ดอกดอกละ1,600ครับ
1,600 บาทโอ้ราคาถูกนะ18 นิ้วนะครับ
ครับนี่ มี ครับมี4ดอกอันนี้
แล้วก็
1,200มีตำหนิ
ซ่อม
เหมือนเคยซ่อมมาแล้วมันเบียดนิดๆ
มีกี่ดอกนี่
อันนี้มีดอกเดียว
ดอกเดียว
อันนี้ขายแค่1,200
ครับ
ส่วนอันนี้
หมวก
ไอ้แบบนี้ 1,500ครับ เดิมเลยเนาะแต่หมวกหลุดเห็นไหม เดิมแกะมาคือหมวกหลุดเลย นี่เดิมเดิมนะ ก็เดิม
นี่ครับแต่หมวกไม่มีให้นะ
หมวกหลุดครับว่าจะปิดหมวกแต่ให้เขาเห็นดีกว่าว่าไว้เดิม
ครับ ครับผม เอามานี่เก็บตู้ดีกว่าฝั่งนี้มา
อันนี้ 1,500
นี่ตู้อะไรนี่แผ่นดินไหวเปล่า
อันนี้พอดีไหวครับ
เป็นแบบโค้งเลย
ฝาหลัง
แล้วก็
ตาม คือสภาพดี2ใบ
ทำไมอ่ะ
อีก 2ใบมันผุล่างครับมันผุเหมือนไอ้ขานะมันจะมีขาผุครับเหมือนน้ำขังอ่ะ
อ๋อ
ด้านล่าง แต่ก็อัดได้แน่นๆอยู่นะ ใช่แต่ว่าขาไม่สวย
อ่ะ สวยสองไม่สวยสอง
ใช่ครับ
18 นิ้วฝาหลัง
ครับ
เท่าไหร่ดี
3,000 4ใบ 3,000
4 ใบ 3,000
ครับผม
เอาราคานี้เลย
ครับผม
มาดูออเดอร์สีกันหน่อยครับพี่น้อง นี่ตัวนี้สวยไหม
ก็
ไม่มีขอบเหล็ก ตู้เท่ากันเลยนะนี่ใช่ไหม
ตู้เท่ากันแต่ตำหนิใบหนึ่งเป็นแนวนอนแนวเนี่ย
อ๋อเขาทำ
6ใบเนี่ยเหมือนกันหมด แต่ว่าหน้าไม่เหมือนกันแต่ถ้าใส่ตะแกรงฟิลเตอร์ก็
คือเขากลับผิดอ๋อ
ไม่สังเกตก็ไม่รู้ใช่
เอาอันนี้ขายยังไงดี18 นิ้วไม้20 มิล
ใบละพันครับ
1,000 บาท
ใบละพันครับ
โอ้โห
ไม้ก็แน่นอยู่นะ
คุ้มเลย
ก็ได้ นี่ประมาณนี้ข้างหลัง
ครับ
เกะไม่ได้มีน็อตติดอยู่
เอา
แกะออกมาเดียวก็คุ้มอยู่
ให้ใบ ละพัน
ใบละพัน
ครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็น L
อันนี้ก็ใบละพันครับ
ใบละ 1,000 บาท
มี6ใบครับ 2L 18 นิ้วครับ
ครับ
ข้างในก็ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวถ้าเอาเดี๋ยว อันนี้เอาฝามาผิด
อ๋อ
มัน
เดี๋ยวตัดให้
นิดหน่อยครับมีรถถังอยู่ เดี๋ยวเคลียร์ให้
เอา L ให้ใบเท่าไหร่นะ
ใบละพัน
1,000 บาทไม้ 20นะ
L ไม้ภูเขา
นี่ครับผม
20 มิล
โอ้สวยตัวนี้ข้างหลังนี่เอา
เอาดูด้านหลังไหม
ไหนมาดูหลังหน่อยสิ โอ้นี่สวยเลยนะ
ประมาณนี้
เนี่ยครับเจ็มๆเลยนะ
ครับผม
โอ้6ใบนี้รู้เรื่องเลยนะลั่นเลยนะ
ก็ได้
เอามาที่เทอร์โบ
อันนี้ใบละ1,200ครับ
ตะแกรงปั๊ม
ครับเรือแค่6ใบครับ
เหลือ6ใบสุดท้าย
ครับผมตะแกรงปั๊ม
ครับ
ฝาบน
ครับ
อุ้ย
คนอะไรนะ
ประมาณนี้
ครับผม แล้วก็แหลมเอ้ามาจากไหนนี่เยอะเลยจรวด
แหลม
คานี้
อันละ400ครับ
400 บาทคานี้นาโนวา
ใส่ เขาเปลี่ยนเป็น Voice P Audio นะ Voice เท
โอ้โวยใส่ P Audio มาเลย
ใช่ทุกตัวเลย
ครับ
ตัวละ400
400 บาท
มีคาเน่ลงมาหนึ่งนะ
อ๋อครับ
ตรงนั้นนาโนวาทั้งหมดแต่ว่า
แต่วอยได้ตัว
เหมือนกันหมดเลยใช่
P หมดเลย
Voice นี่ Voice เท P Audio
ครับเอาดอกเวไปยัง18 นิ้ว
ดอกละ1,300ครับ
1,300 บาทเดิมๆ
ก็ถามมาหลายคนอยู่แต่พอดีผมแกะไม่ได้อยู่ดอกนั้นเพิ่งแกะจากตู้นี้มา
ได้แล้วตอนนี้
เห็น ครับเดิมๆเลย
1,300
ดอกละ1,300ใหม่ๆเลย
โอ้ย
ตึงๆ
รีบเลยรีบเลยพี่น้องมาตรงไหนตัวจาน อ๋อด้านนอกไหม มีเหลือไหม
อ๋ออันนี้ ใบละ500ครับ
ไหนอะ ใบละ500ออเดอร์4
แต่มีคือมันเป็น
ไม้
มันแข็งนะ อัดได้แน่นๆเลยเนี่ยเสียงอ่ะเห็นแต่เก่าอย่างเงี้ยเพราะว่า ชั้นนอกเป็นเหมือน particle นะแต่ชั้นในเป็นไม้แท้ ขอบไอ
ไม้ก็งงเหมือนกันนะ
ครับเป็นนี่แหละไม้ตู้ลำโพงอ่ะเหมือนไอ้รุ่นเก่าๆอ่ะแต่เป็นไม้แท้อยู่ด้านใน
ใบละ500
ใบละ500ครับแน่นๆเลยครับด้านหลังก็มีสเปคคอน
จัดให้เลย นี่
ไว้ไม่มี
โอ้
อันนี้มัน
ฟังช่วงสงกรานต์นี่สบายเลย ลั่นแน่
นี่ด้านในเอาแกะให้ดู
นี่ เนี่ยไม้จะเป็นอย่างนี้นะครับ กึ่ง particle กึ่งไม้เทงงมากเลย
ใช่ครับ แต่ข้างในแข็งแน่นอนนี่อัดได้แน่นๆเลย
อ่ะ
ราคากับสภาพนี้
คุ้มแน่นอน
ต่างคุ้ม
WW
ใบละพัน
ใบละ 1,000 บาท
อันนี้คือให้ดอกนะดอกอยู่ในนี้นะ คือดอก
พร้อมดังใบละพัน
ใช่ดอกอยู่ในนี้
ก็คือสภาพไหนก็เปิดได้เลย
แล้วดังแบบไม่กระพือด้วยนะเพราะว่ามันลอกแต่ว่ามันแข็งอ่ะ
อ๋อ แต่อันนี้คือพร้อมดอก
พร้อมดอกใบละพันใช่แต่ดอกน่าตีเป็น
ให้ใบละพัน
IMF เลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้แกะเลย
เอามาลุยต่อ
คุ้มครับมี 4ใบ
อันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ดอกอยู่ในนั่น
ดอกอยู่ในอ๋อนี่ใบละพันนะ
ใบละพัน
เออเอาตามสภาพเลย
มันลอกนะแต่ว่าลอกแบบแข็งๆอ่ะประตูนี้มันไม่ใช่ห้องอัดมัน
เออขายตู้แถมดอกไปเลยเอานี่ออเดอร์6ครับผม
ไม่กระพือหรอก ใบละ150ไป
ทำไมอ่ะ
ก็มันเป็นเหมือน
เออ
ไม้นั่นนะแต่ว่ามันเป็นไม้แท้นะแต่ว่ามันเป็นเหมือน particle
กึ่งเทกึ่ง particle มันปนกันมาพี่น้องเนี่ยใบละ 150
ชั้นบางกับชั้นนอกเป็น particle แต่ตรงกลางเป็นไม้แท้ใบละ150อ่ะ
ครับ
เผื่อเอาไปเปิดเรื่อง
ไปข้างในกันดีกว่า มาเหลืออะไรกันบ้างครับผม
network เกลือเก็บ
โอ้นี่ network นี่เอ้าโหนี่
ยิงมีเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวผมยังไม่เก็บ
ทำไมอ่ะ
น่าจะมี4 ตัวเอามี
นี่
อันนี้อันนี้ให้ฟรีไปอันนี้มันขาด
ครับ
มันละลาย อันละ100ครับนี่
100 บาท
3 อัน200อย่างนี้ไป
เออเอา โปะให้ไป
หนึ่งคนหนึ่ง มันเสียหนึ่ง
<laughs> จัดให้เลย อันนี้ล่ะตู้อะไรนี่
นี่อันนี้เราเขาเอาเลยครับยังไม่เก็บ
เอานี่เสียงกลางไปยัง
กลาง
กี่นิ้วนี่
12ครับ
โอ้นี่ทำแบบนี้มีชุดแขวนให้อย่างนี้เลย
แต่ตัวเกียร์ไอ้เพจเกาะเราไม่มีครับ
ไม่มีมานะไปเพิ่มเอา
ลืมเอามา
เท่าไหร่ดี
3 ใบ 1,200
3 ใบ 1,200
ครับผม
โอ
ออกงานเดียว้ก็คุ้มแล้วครับมีหน้าผ้า
จวดอย่างเดียวเลย
ครับ
3 ใบ 1,200
3 ใบ 1,200
<laughs> ราคา อันนี้ก็คือที่
อันนี้ คือดอกละ 1,500
ดอกละ 1,500
มี4 ใบกับตัวโน้นนะดอกนี้ คือสภาพก็ยังไม่เช็ดนะแกะเพิ่งแกะจากตู้นะ
เอามี เอามีทรัมด้วยเอา
ผม เอาทรัมบอก
KB 1,800นี่เอา
ใบนี้คือตำหนิก็บางตำหนิเหมือนมีรอยกาวนิดๆนะ
บน ครับ
แต่ไม่รู้ อันนี้ ครับ
ทรัมมีดอกหนึ่ง
ยกลงก่อนดีกว่า
ครับผม
คือ สภาพดีนะแต่ว่าผมไม่ได้เช็ด
ครับ
ไม่ได้ขัดเฉยๆอันนี้ก็เดิมเนาะ
ครับผม
นี่มีรอยกาว
อันนี้เท่าไหร่ดีอ่ะ
1,500ครับ
1,500
ครับเดิมๆมีดอกเดียว
ทรัม
อันนี้ก็1,600มีดอกเดียว
อ๋อเดิมนะนี่
ว่าเดิมผมว่าเดิมเลยเนาะ
เดิมแต่ว่ามันมีดอกเดียว
1,600มีดอกเดียวแต่ถ้าเป็นคู่ผมจะขายแพงกว่านี้
เออ
พอดีมีดอกเดียว
มันก็พามา
ครับ
เอานี่มิกเซอร์พร้อม rack A1
อันนี้2,500ครับ
2,500 บาทของกระเป๋าเลยนะ
ดังพร้อมกระเป๋าดังทุกช่อง
เออ
มีตำหนิก็คือไอ้ไฟที่สูงไอ้สองเลข2ตั้งแต่เลข2ขึ้นไปข้างหนึ่งอ่ะมันค้าง อยู่ 3-4 เมตร
ครับ
ด้านขวา
ครับ
กับ ไอ้ตัวนี้หาย
ครับ
ประมาณ5 บาท 10 บาทนะ
เออเอานี่ตัวนี้โอ้หน้าสวยเลยนี่
มีกระเป๋า
นี่กระเป๋าก็สวยนี่
สวยครับดังทุกช่องเอฟเฟกต์ออก
ครับ นี่อ่ะ power นี่โอ้
อันนี้ประกอบที่ว่าประกอบอย่างดีแหละ
รัดกุมมาก เดินสายแบบพอดีเป๊ะๆเลยนี่ตึงๆเลยนี่
อะไรก็ดูจากสภาพน่าจะเป็นอะไรเกรดนะครับ
โอ้นี่ดูคาปาไปยังใหม่เลย
ดู ครับ
เออเอาโอ้ตัวนี้แรงนะผมว่า
943 หม้อแปลง2ลูกหนักๆเลย
ข้างละ3นี่มีลั่นอะ
ใช่มี switching เลี้ยงพัดลมให้
ครับเอา
คืออะไรนะ แบบเร่งเองอ่ะน่าจะ
เออ
แบบถ้าเครื่องร้อนก็จะเร่งเองอ่ะ
ครับ เอาเท่าไรดีตัวนี้
พัดลม ได้8,000ครับ
8,000ถ้วน
ครับประกอบน่าจะ3,000วัตต์
โอ้แต่ตัวนี้คือ
ข้างละ 14คู่
แจ๋วเลยนะ
ครับ
มานี่
งานดีเลยตัวนี้
เอานี่ผมเห็นตรงนี้นี่ ด้านใต้เนี่ยเอา
อันนี้ <coughs> ไม่มีเวลาแกะ
บารินเจอร์เอานี่
อันนี้แกะหรือยังแกะแล้วเนี่ย
EQ บารินเจอร์ ติดไม่ออกหรอก
แกะ ออก
หูบิดนิดนึงเอา
นี่มีตำหนิหูบิดนิดนึง
เท่าไหร่ดี
อันนี้ได้1,800ครับ
1,800 บาท
ครับผม
แล้วก็2ชั้น K Power
K Power อันนี้จะสไลด์ยาวกว่านะสไลด์ยาวกว่าตัวบนนิดนึง
ครับผม
อันนี้ได้1,900
แล้วก็ฮอกทูโทน ครอส
ได้
ประกันไม่พวกนี้
800
อันนี้ประกันดังไว้เลย
ตัวนี้ประกันไม่เสียอันนี้ประกัน
เอาไม่มีลูกไหม
ไม่เสียแต่บอกว่าอาจจะเข้าแคกบ้างเนาะ
เอา
ไม่มีลูกนะแต่ไม่
ครับ
แตกอันหนึ่งเดี๋ยว ไม่ดัง เอา
เอาไม่หาย
กระเป๋ามาผิดเจอกระเป๋าน็อต
<laughs>
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
นะครับ
น่าจะนี่หรือเปล่า
กระเป๋าอันผิดไปเยอะ
น่าจะอันนี้แหละ นี่อันนี้มันหายหนึ่ง
สวิตช์แต่ก็งัดได้
ใช่ครับดัง
ไมโปรยูโรเทค
ไม่ซาวเบส
ซาวเบส
1,100
1,000
ครับผมพร้อมกระเป๋า
แล้วก็โมดิฟายตัวล่างน่าจะเป็นคอร์สนะครับ
Modify ตัวล่างครอสใช่มีช่องซับวูเฟอร์ด้วย
ครับผม
800เหมือนกัน
800 บาท
ครับผม
อ๋อเอามานี่แอมเฟสครับผมตัวนี้ยังไงดี
เอ็มเฟส
แรงอยู่นะนี่ โอ้ทรานซิสเตอร์เยอะนะ เอาพุทนี่เพียบเลย
4 6ข้างละ6คู่ประกอบ1,200 วัตต์
เอาเท่าไหร่ดีตัวนี้
อันนี้4,500ครับ
4,500 บาท
ครับ
โอ้โหหนักๆเลย
อะไรจะดีหนักๆอยู่อันนี้ 18ปั๊มก็ได้กลางก็ได้ดิกลางละ 2
เอา โน้ไกลมือหน่อยนึงเอา ไมโครเทครุ่นหายากกัน
อันนี้
MT440
เดิมๆครับ
ครับผมแต่สภาพนิดนึงเนาะ
ดังทุกช่อง
ครับ
ผมว่าเดิมอะผมว่าแต่ผมถอดไม่ทันว่าไม่หาหกเหลี่ยมไม่เจอ
ครับอันนี้ได้เท่าไหร่ดี
อันนี้ ได้5,900
5,900 บาทโอ้ราคานี้คุ้มเลย
ครับผม มีตำหนินะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นไหนรุ่นแบบว่าพัดลมเร่งเองไหมแต่พัดลมมันหมุนค่อยๆหมุนไม่แรง
ครับ
แต่บางทีอาจจะเป็นเดิมบริษัทมั้ง
อัน นี้ทำไมมันใหม่จังอะ
นี่ก็ยังไม่ใช้งานผมแกะกล่องมาเลย
LXJ โอ้โห
นี่สติ๊กเกอร์ไม่ขาดนะนี่
นี่ ครับ
ติดบนหัวน็อตนะ
ไม่เคยแกะนะนี่
กี่วัตต์ไม่น่าจะตีไป500วัตต์มั้ง
ครับ
หรือข้างละ200 วัตต์
โอ้แต่ใหม่มากขับแหลมนี่เจ๋วเลยนี่
ไม่ ใช่
มาเท่าไหร่ดีใหม่ๆนี่
เฮด professional 1,900ครับ
1,900 บาท
ครับปลั๊กมีนะ
สวยๆเลยพี่น้อง
นี่อันนี้หลุดจอง
หลุดอีกแล้ว อันนี้ของหนักเลยครับพี่น้องเอาพูดดูเองนะครับนี่
ก็ว่าสิ้นเดือนโอนนะผมก็ไม่กล้าไม่อยากทวง
<laughs> เอาได้เท่าไหร่ดีมาคลิปนี้ลดเลย
8,900
8,900 บาท
ครับมือหนึ่ง20,000นะตัวนี้เดิมๆเลยครับข้างละ
นะ
มันข้างละ2,000 วัตต์ที่2โอห์มอ่ะ2,200 วัตต์ที่2 โอห์มต่อข้าง
แล้วก็นู่นนะอะคริลิกข้างล่าง
อันนี้สายช่างครับไม่แกะให้ดู เอามา1,000พอ
เอา1,000สายช่าง โอ้คุ้มนะนี่
เปิดติดแต่เสียงไม่ออก น่าจะ500 วัตต์โมโน 500 วัตต์
ครับโมโนเอา1,000
1,000เปิดติดเสียงไม่ออก
เอา เดี๋ยวจับเลย
อะไรอีก
มาที่เนี่ยบนแท่นเนี้ยมีอะไรบ้างขายบ้าง
อันนี้ไปแล้ว
C ไปแล้ว
อันนี้2,500เนี่ยมิกมิวสิก
โอ้นี่ อันนี้เอา2,500
ครับอันนี้6,800ตัวนี้
อันนี้ S1,200 6,800อันนี้อะไรอ่ะ
เดิมๆ อันนี้3,800
คืออะไรอ่ะ
ครอส
โอ้
ชาตรี
น่าจะแรงอ่ะ
แต่ ของแพงอยู่แล้วนะครับแบรนด์เนี่ย ของดีอยู่
คุ้มเลยเนาะตัวนี้
ตัวภาคกลางเขาจะเล่นกันครับ
ลั่นเลยแหละอ๋อนี่ตัวนี้ยังอยู่นะหรือไปแล้ว
กับเสียงดี อันนี้ใบละ1,200อยู่6ใบ
อยู่6ใบไป2ใช่ไหม
อันนี้
อันนี้คืออะไร
โอ้อันนี้ลืม
โอ้อะไรนี่
นาลาย
อ๋อโรเยน
อันนี้ยังไม่ลองถ้าดัง1,200ครับ100 วัตต์ มันมีช่องแบตเตอรี่ด้วยนะนี่ช่อง12 โวลต์
โอ้ตัวนี้เข้า12โวลต์ได้ด้วย
ครับหนักๆเลย
อันนี้คุ้มเลยนะ
อันนี้ยังไม่ test ถ้า test ถ้าดังขาย1,200ครับ แต่ถ้าไม่ดังก็800
800พอ
ครับไอแผ่นเนี้ยอันละ450จะหมดแล้วครับนี่
เดี๋ยวเทสกัน อ๋อนี่เหลือแต่แผ่น
60 คูณ 60 60 คูณ 60แผ่นเปล่าแผ่นละ 450ครับ
ครับ จัดเลย มาเหลืออะไรอีกจานดูดีๆนะ นี่ EQ ก่อน
เออ
EQ DBX ด้วย
อันนี้ใหม่เลยนะ
อันนี้สวยนะ เท่าไหร่ดีตัวนี้
อันนี้ได้2,000
2,000ถ้วน
แต่มีตำหนิ ไอ้ลูกนี่หายอันหนึ่ง
อ๋อปลอกสไลด์หาย1ตัว
ใช่หายอันหนึ่งแค่นั้นแหละครับนอกนั้นก็ปกติ
ครับ นี่ดอก15ใหม่ๆนี่ซ่อนอะไรอยู่ตรงนี้
ลืมทุกรอบ
15 นิ้ว
อันนี้สวยดี
โอ้อบอ้อม 1K cover 1 สวยๆเลย
อบอ้อมหนึ่ง
เท่าไหร่ดี
คู่ละ800
คู่นี้800 บาท
ครับอบอ้อมหนึ่งเคพาวเวอร์หนึ่ง ดังปกติไม่เบียดนะครับ
อันนี้ K Power
ไม่เบียดนะ
ครับ
ดังปกติเลยแต่ไม่ทราบว่าเดิมหรือไม่เดิมไม่แน่ใจอันนี้ก็
ครับผม
ใหม่ๆเลยครับ
มาที่มิกเซอร์ครับผม M12 FX
อันนี้3,000ครับ
3,000ถ้วน
ไม่ใช่ตัวรอบนั้นนะไอ้นั่นขายแล้ววันก่อนครับอันนี้แต่นี่จะเก่ากว่าตัวนั้นขาย3,900แต่ตัวนี้มีตำหนิคือสนิม
โอ้อันนี้มาใหม่นะ สนิมแต่ใช้งานได้
ครับดัง ปกติเลยทุกช่องเลย
ครับ
ครับอาจจะมีข้อแคกบางช่อง 3,000ครับตัวนี้
ฮอนละจาน
ตอนคู่ละ5,500
5,500 4ตูดนะ
คือตูดคละกันครับ
อ๋อนี่ฟังในบ้านนี่
NPE ครับ
ยี่ห้ออะไร Kenwood
Kenwood เลย
เฮ้ยยี่ห้อที่ผมชอบเลยนะเมื่อก่อน
Made in Japan ด้วยครับนี่เห็นไหม
นี่เอาของแท้เลย
ผมลองแล้วดังทุกตัวเด็กแกะให้ดูดอกน่าจะ6
ตู้
นิ้ว
Kenwood
ใบละ900โอ้ย นี่
ให้ตู้ละ900 บาท
ครับผมตู้นอก
นี่ครับผมใครที่จะเอาไปฟังในบ้านนะ
คู่ เดี๋ยว ขอยกคู่ดีกว่า <laughs> เพื่อท่านใดไปขอใบหนึ่งเดี๋ยวมันจะ ยากทีหลังขายคู่ละ1,800อย่างนี้ดีกว่า
1,800 บาท
ใช่ครับผม
คู่นี้เลยนะ
ครับ
โต๊ะขายไหมนี่
โต๊ะ 1,000ครับ
โต๊ะ 1,000 บาท
สแตนเลสครับ
อ๋อเม็ด20 60 80
ใช่ครับ
นี่อันนี้เอาแค่1,000นะ
น่าจะลืมอะไร
นะลืมอีกไหมดูดีๆ
มีแน่นอนครับ
<laughs> ลืมไหม
แต่เราคิดไม่ออกครับ
ดูดีๆอ่ะก็คิดกันคลิปหน้าแล้วกันถ้าไม่เจอไปแล้วครับพี่น้องโทรมาแล้วกันสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับผม